ภารกิจรักป่วนหัวใจ เขียนโดยชนภัทร ภาคเสียงโดยสวนี ตอนที่ 28
มันกำลังจะเข้าไปในสนามบินแล้ว รอจัดการมันอยู่ที่นี่แหละ
เจ้าสั่งลูกสมุนของผู้เป็นพ่อ
ครับนายน้อย
ชายร่างใหญ่หน้าตาเหี้ยมเกรียม ไม่ต่างอะไรจากมหาโจร ลูกน้องซึ่งต่ำกว่าเหวินและหยวนลงมาอีกทีหนึ่งรับคำพลางหยุดรถดวงตาคมวับจ้องไปยังรถคันนั้นของเป้าหมายไม่วางตา มันหยุดรถทำไม หญิงสาวถามตนเองในใจ ขณะกำลังใช้สมองครุ่นคิดถึงทางหนีทีไล่ต่อไป หากว่ารถของเธอถูกดักทำร้ายในขากลับเล่า หญิงสาวควรรับมือกับอันตรายนั้นอย่างไร โทรศัพท์มือถือของชนมนัสเองส่งเสียงกรีดร้อง ทำให้เธอต้องหยุดความครุ่นคิดนั้นเอาไว้ก่อน เมื่อเบอร์โทรศัพท์ซึ่งปรากฏอยู่บนหน้าจอไม่ใช่ใครที่ไหน หากแต่เป็นพยัคฆ์นั่นเอง น่าประหลาดที่หัวใจของหญิงสาวกลับเต้นแรง จนแทบจะทะลุออกมาเต้นเร่าๆอยู่นอกอก ทันทีที่นิ้วมือเรียวสัมผัสกับปุ่มรับสาย สวัสดีค่ะเจ้านาย หญิงสาวเอ่ยละล้อ
ผมลงจากเครื่องแล้วนะ รีบมาหน่อยก็ดี
ชายหนุ่มเอ่ยเสียงเรียบด้วยไม่อยากรอนาน ใจหนึ่งก็อยากพบหน้าหญิงสาวที่เขาคิดถึงตลอดระยะเวลา1 เดือนของการจากกันนั่นแหละ เจ้าค่ะใจเย็นๆหน่อยได้ไหมคะ นี่คุณอยากให้ฉันไปเสียค่าปรับที่โรงพักหรือไง
แล้วคุณไม่อยากไปหรือไงล่ะ
พยัคฆ์เริ่มหาเรื่องทันที ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าเหตุใดเขาจึงอยากหาเรื่องหญิงสาวผู้นี้นัก ทั้งที่ยังไม่ได้เห็นหน้าค่าตาด้วยซ้ำ นี่คุณเสือ อย่ามาหาเรื่องกันนะ ฉันกำลังขับรถอยู่ เดี๋ยวก็ได้เสยรถคันหน้าหรอก หญิงสาวชักหงุดหงิดรีบตัดการสนทนาไปทันที ทิ้งให้ชายหนุ่มพูดอยู่คนเดียว
เดี๋ยวสิคุณ
พยัคฆ์นึกเสียดายเมื่ออีกฝ่ายตัดการสนทนาไปดื้อๆ พยัคฆ์อยากจะโผล่เข้าไปกอดร่างของใครอีกคนมากกว่าผู้เป็นน้องชายซะอีก เมื่อดวงตาคมเข้มไปปะทะเข้ากับร่างบาง และที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือ หม่อมราชวงศ์พิมพิกา พิมลรัชดาและออนเชมา ดันมารับเขาที่สนามบินโดยมิได้นัดหมายกันเอาไว้เสียนี่ เขาต้องพบกับเรื่องน่าปวดหัวตั้งแต่เหยียบย่างลงบนผืนแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนเลยหรือไง ชายหนุ่มถามตนเอง หากแต่คำตอบที่ได้กลับมานั้น กลับทำให้เขาต้องลอบถอนหายใจหนักๆ
วันนี้มันวันซวยอะไรของแกวะไอ้เสือ
เสียงหนึ่งร่ำร้องขึ้นภายในใจ ตามมาด้วยเสียงแวดแหวจากเบื้องนอก คุณเสือขาพี่มนมารับคุณค่ะ น้ำเสียงแสบแก้วหูนั้นทำให้พารันอดที่จะยกมือทั้งสองอุดหูไม่ได้ ไม่ต่างจากพริมหรอก เด็กสาวกำลังทำหน้าบอกบุญไม่รับอยู่หลังพารันนั่นเอง ออนก็มารับคุณค่ะ คุณเสือขา น้องสิงโต ออนชุมาลากเสียงยาว เห็นไหมคะ ว่าพี่ออนขาเนี่ยแค่คุณเสือขาของน้องสิงโตมากแค่ไหน ออนชุมาเข้าทางพรันจนได้ พรันไม่ตอบว่าอะไรนอกจากเชิดจมูกคมสันนั้นขึ้นด้วยความเบื่อหน่ายเต็มที่ สวัสดีค่ะคุณพยัคฆ์หม่อมแม่พาลูกหญิงพิมพ์มารับคุณค่ะ หม่อมเจ้าสุภาวดีเอ่ยพลางรุนหลังบุตรีที่เดินตามมาให้ออกหน้า หากราชนิกูลสาวดูจะไม่มั่นใจเอาเสียเลยเมื่อมองเห็นเขาของสงครามย่อยๆปรากฏอยู่เรือนลางตรงหน้า ราชนิกูลสาวทำอะไรได้ไม่มากไปกว่าการหรุบตาลงพร้อมกับส่งยิ้มมาทางพยัคฆ์ นางตีนตุ๊กแกคุณเสือขาต้องไปกับฉันอย่ะ พิมลรัชดาเปิดฉากสงคราม มองคู่กรณีด้วยแววตาแสดงการเอาเรื่อง คุณเสือขาต้องไปกับฉันต่างหากเลยยะ นางปลิงดูดเลือด อ่อนชุมาปะทะคารม เธอยื่นหน้าเข้าท้าทายอีกฝ่ายโดยไม่กลัวเกรงเพราะต่างเคยชินเสียแล้วกับน้ำหนักฝ่ามือของกันและกัน คุณเสือขาต้องไปกับฉัน ไม่ คุณเสือต้องไปกับฉันต่างหากล่ะ แม่เสือสองนางโต้เถียงกันไปมา ในที่สุดก็ถึงกับลงไม้ลงมือกันกลางสนามบิน ขอบคุณมากนะครับหม่อม คือผมมีน้องชายของผมมารับแล้วนะครับ พยัคฆ์ปฏิเสธอย่างสุภาพ เขามองมายังหญิงสาวอีกคนที่ยืนซ้อนอยู่ด้านหลังของพริมอีกทีด้วยแววตาวาวามบอกความหมายว่าเขาดีใจที่เธอมารับเขา ก่อนจะรีบก้าวเร็วๆไปที่รถโดยไม่สนใจจะยุติสงครามที่ประทุขึ้นเพราะเขาเป็นต้นเหตุเลยแม้แต่น้อย ไม่สนใจด้วยว่าไทยมุงจะมาดูการทำสงครามระหว่างแม่เสือสองนางมากน้อยเพียงไร กระทั่งหน่วยรักษาความปลอดภัยต้องเข้ามาแยกนั่นแหละแม่เสือสองนางจึงยอมสงบลงชั่วคราว คุณเสือขากับน้องสิงโตไปไหน นั่นสิ พิมลรัชดาเอ่ยตามมาด้วยออนชุมา คุณเสือขา ทั้งสองแวดแหวกขึ้นพร้อมกันโดยไม่สนใจสายตาของหน่วยรักษาความปลอดภัย บรรดาไทยมุงและสภาพที่ผมเผ้ากระเซาะกระเซิงใบหน้าบวมปูดเสื้อผ้าหลุดลุ่ยของตนเองเลยแม้แต่น้อย เรารีบตามคุณเสือขาไปที่บ้านกันเถอะ พี่มนรัชดาเผลอเอ่ยชวนคู่อริ ไปสิ ออนชุมาคล้อยตามก่อนจะวิ่งฝ่ากำแพงไทยมุงออกมายังรถเบนซ์คันหรู ก้าวขึ้นรถยนต์ของใครของมันอย่างรวดเร็วก่อนจะขับออกไป
ป้าพิมลรัชดากับป้าออนชุมาไปแล้วครับพี่เสือ
พรันเอ่ยขึ้นพลางฉุดข้อมือพริมออกมาจากซอกตึกอันเป็นที่ซ่อน ดวงตาทั้งคู่ยังคงเหลียวซ้ายแลขวาอีกรอบเพื่อความแน่ใจ สองคนนั้นคงคิดว่าพวกเรากลับไปที่บ้านแล้วนะคะ พริมคาดเดา ครูก็ว่าอย่างนั้น ชนมนัสเอ่ยขณะถูกพยัคฆ์ลากออกมาจากซอกตึก และนึกได้ถึงอันตรายซึ่งรออยู่เบื้องหน้าหากขับรถออกไปจากสนามบินแห่งนี้เมื่อใดก็เป็นอันเข้าทางของมัน มีคนขับรถตามพวกเรามาตอนที่ฉันขับรถเข้ามารับคุณที่นี่ หญิงสาวหันมาเอ่ยกับชายหนุ่มสั้นๆ ดวงตาคมคู่สวยจ้องมองมายังใบหน้าคมเข้มของชายหนุ่มเหมือนจะบอกว่าเธอไม่ได้โกหก
เอาไงดีคุณ
ชายหนุ่มถามความเห็น ไม่มีเวลาที่จะมาถามโน่นถามนี่อีกแล้ว ว่าทำไมถึงมีคนตามล่า และตามล่าใครเป็นพิเศษหรือเปล่า เราต้องจอดรถของนายสิงโตเอาไว้ที่นี่ก่อน พรุ่งนี้ค่อยให้คนมาขับกลับ ชนมนัสออกความเห็น
โอเค
โอเค ทุกคนพยักหน้ารับ ตกลงกันได้เสียทีว่าจะกลับรถแท็กซี่ไปหลบภัยที่บริษัทเสียก่อน เอาไว้แม่เสือสองนางกลับไปแล้ว ทุกคนจึงจะกลับบ้าน วินาทีแห่งการรอคอยของโจ้และสมุนของผู้เป็นพ่อมันช่างยาวนานเสียนี่กระไร นานนับชั่วโมงละละกระมัง ที่รถของเป้าหมายหายเข้าไปภายในสนามบินสุวรรณภูมิ
ทำไมพวกมันไม่มาสักทีครับนายน้อย
ลูกสมุนของสจ.ธีระเอ่ยกับโจ้นายน้อยของเขา
ไม่รู้เว้ย มันน่าจะออกมาได้แล้วนี่หว่า
โจ้เอ่ยด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกถึงความโกรธเกรี้ยว ด้วยเขาอุตส่าห์รอเป้าหมายมาตั้งนานสองนาน หากแต่ไร้วี่แววของคนที่เขาต้องการกระทืบให้จมดิน
เจ็บใจนัก ถูกพวกมันต้มเข้าจนได้
โจ้สรุปว่าเขาโดนหลอก เขาทุบกำปั้นลงกับกระโปรงรถอย่างแรงจนรถสะเทือนไปทั้งคัน เพียงท่านประธานบริษัทจัดหารักจำกัดก้าวเร็วๆไปยังป้อมยาม โบกไม้โบกมือให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ครู่หนึ่ง ประตูสำนักงานของบริษัทจัดหารักจำกัดซึ่งปิดให้บริการด้วยเป็นเวลาเย็นมากแล้วก็ถูกเปิดออกเพื่อต้อนรับชนมนัส พรันและพริม
ว่าไงนะครับคุณดาหวัน คุณพิมลกับคุณออนยืนยันว่าจะรอผมที่บ้านโดยไม่ยอมกลับบ้านจนกว่าผมจะกลับไปอย่างนั้นหรอครับ
พยัคฆ์โพล่งถามขึ้นกลางห้องทำงาน หลังจากพาตัวเอง ชนมนัส พรันและพริมเข้ามานั่งอยู่ในห้องทำงานของเขาเรียบร้อยแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่เสือ
พรันเอ่ยด้วยความรู้สึกหมั่นไส้ระคนรำคาญแม่เสือสองนางเต็มที่ พลางแหงนหน้ามองผู้เป็นพี่ชาย ซึ่งยืนสนทนาโทรศัพท์กับคุณดาหวัน ก่อนพยัคฆ์จะได้เอ่ยความว่าอะไรอีก พรันก็ทะลึ่งพรวดออกจากเก้าอี้ตัวหนึ่งทันที
พี่เสือกับครูนัทรออยู่ที่นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมกับพริมจะกลับไปจัดการกับแม่เสือสองนางนั่นเอง
เด็กหนุ่มตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าจะต้องกลับไปจัดการกับแม่เสือสองนางให้กลายเป็นเพียงแม่แมวสองตัวให้จงได้
ไม่ได้นะนายสิงโต เพราะเราไม่รู้ว่าคนร้ายต้องการตามทำร้ายใคร นายหรือว่า
พยัคฆ์ร้องห้าม พลางเลื่อนสายตามายังผู้เป็นน้องชาย และหยุดมันลงตรงใบหน้าสวยโฉบเฉี่ยวของหญิงสาว นี่คุณกำลังจะบอกว่า มีคนกำลังตามสะกดรอยฉันด้วยอย่างนั้นเหรอคะ ชนมนัสเอ่ย สีหน้าบ่งบอกถึงความประหลาดใจไม่น้อย หากหญิงสาวก็ต้องเบนสายตาไปทางอื่น เพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตจากดวงตาคมเข้มของชายหนุ่ม
นี่คุณรู้อยู่แก่ใจหรือว่าแกล้งทำเป็นไม่รู้กันแน่
เอ่ยพร้อมกับดวงตาคมเข้มคู่นั้นจ้องมองมายังหญิงสาวอย่างจับพิรุธ ฉันไม่รู้จริงๆค่ะ มีเหตุผลอะไรที่ใครจะตามสะกดรอยบอดี้การ์ดรับจ้างกับครูอัตราจ้างตอกต่ออย่างฉันไม่ทราบคะ หญิงสาวย้อนถาม พลางสานสบสายตากับชายหนุ่มโดยไม่เกรงกลัวแม้หัวใจจะเต้นแรงผิดจังหวะแล้วก็ตาม
มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะเป็นใคร แต่คุณบังเอิญไปเหยียบหางของพวกมันเข้าหรือเปล่า
คำพูดของชายหนุ่มแทงใจดำของหญิงสาวเข้าอย่างจังจนแทบหงายหลังตกจากเก้าอี้ และไหนจากการก้มหน้าลงมาสอบสวนของเขาอีกเล่า มันไม่ใช่การขุดคุยหรือแม้แต่ มันไม่ใช่การขุดคุยหรือแม้แต่เค้นว่าเธอเป็นใคร หากแต่สิ่งที่เขาเดาถูกต้องเหมือนรู้เห็นการกระทำของหญิงสาวตลอดเวลาเลยต่างหาก ฉันไม่ทราบหรอกค่ะ ชนมนัสปฏิเสธ น้ำเสียงเอ่ยออกมานั้นคล้ายเด็กน้อยกำลังโกหกผู้ใหญ่อยู่
แต่ที่แน่ๆ เราจะต้องอยู่ที่นี่ในคืนนี้เพื่อความปลอดภัย ทั้งจากคุณพี่มน คุณออน แล้วก็พวกที่ตามเรา
พยักยกมือขึ้นกอดอก กลับไปยืนตัวตรง ตีสีหน้าขรึมตามเดิม หากดวงตาคมเข้ม กลับทอประกายวาวามชอบกล เราที่คุณพูดถึงนี่ รวมทั้งคุณด้วยหรือเปล่าคะคุณเสือ
ใช่
ชายหนุ่มยอมรับ เพราะไม่จำเป็นที่จะต้องปิดบังอะไรอีกแล้ว
นายสิงโตเคยมีเรื่องกับลูกชายของสจ.ธีระ ลูกน้องของนายเจ้าบางคนก็เคยเห็นพริม ส่วนผมก็ไปปฏิเสธการรับจัดงานเลี้ยงของสจ.ธีระที่อยากจัดในวันอาทิตย์หน้าเข้า แล้วคุณล่ะ แน่ใจนะว่าไม่ได้ไปเหยียบหางของพวกมันเข้าอีกคนน่ะ
หญิงสาวชะงัก แต่ถึงอย่างไร หญิงสาวก็ต้องรักษาความลับระหว่างเธอกับนุ่ม และระหว่างเธอกับผู้กำกับก้องภพเอาไว้เช่นกัน ไม่นี่คะ ถ้าอย่างนั้น พวกมันก็คงต้องตามสะกดรอย หรือไม่ก็เล่นงานคุณกับนายสิงโต ไม่เกี่ยวกับฉัน ชนมนัสสันนิษฐาน
แล้วเรื่องที่นายสิงโตบอกว่าคุณถูกตามสะกดรอยล่ะ
พยักย้อนถามหญิงสาว ฉันไม่ทราบค่ะ ชนมนัสกัดริมฝีปากแน่นจนแทบห่อเลือด จิกเล็บลงไปกลางฝ่ามือจนรู้สึกเจ็บ หญิงสาวยังคงยืนกรานเช่นเดิม หากบอกเรื่องนี้กับพยัคฆ์ พรันและพริมก็เท่ากับว่าเป็นการแพร่งพรายความลับให้คนนอกรู้ถึงงานพิเศษของเธอ
ผมกับพริมขอตัวไปหาอะไรกินที่แผนกจัดเลี้ยงก่อนนะครับ ตอนนี้หิวมากเลย เชิญพี่เสือกับครูนัทคุยกันตามสบายนะครับ
พรันแก้สถานการณ์ที่กำลังตึงเครียดนั้น พลางยกมือขึ้นลูบท้องของตนเองเบาๆ ก่อนที่เขาจะกึ่งจูงกึ่งลากพริมออกไปข้างนอก
ปล่อยให้สองคนนั่นเคลียร์กันเองดีกว่า เราสองคนเป็นคนนอก ไปหาของกินดีกว่าเนอะ
พารันเอ่ยเสียงใส ขณะจูงมือพริมมายังแผนกจัดเลี้ยง ที่มีข้าวของตั้งแต่ตู้เย็นแช่อาหารขนาดใหญ่ ไปจนถึงขนมขบเคี้ยว ไม่ต่างจากมินิมาร์ทเลยทีเดียว
ระหว่างที่ผมไม่อยู่ คุณไม่คิดถึงผมแน่นะ
ชายหนุ่มเปลี่ยนเรื่องคุยทันทีที่ร่างของทั้งพารันและพริมหายออกไปจากห้อง จนหญิงสาวแทบตั้งตัวไม่ทัน กับการเปลี่ยนประเด็นนั้น ดูเอาเถอะ ต่อหน้าคนอื่นๆ แม้แต่น้องชายแท้ๆของตัวเอง เขาไม่เห็นจะแสดงทีท่าว่าเขาสนใจเธอเลยสักนิด แต่พอได้อยู่กันสองต่อสองเท่านั้นล่ะ ไม่รู้ว่าอะไรทำให้เขาเปลี่ยนท่าทีแบบพลิกฝ่ามือไปถึงเพียงนี้ ฉันยังยืนยันคำเดิมค่ะ คุณเสือ ชนมนัสตอบสั้นๆ ความอึดอัดเมื่อได้อยู่ตามลำพังสองต่อสองกับชายหนุ่มเมื่อวันวานกลับมาอีกคราแล้ว
นั่นสินะ ผมลืมไปว่าคุณเองก็มีใครอยู่ทางนี้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นเลยที่คุณจะมาคิดถึงผมให้เสียเวลา
พยัคฆ์ตัดพ้อ ความน้อยใจฉายชัดในดวงตาคมเข้มคู่นั้น ไม่รู้ว่าทำไมเขาจึงต้องรู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมาในใจด้วยเมื่อเอ่ยประโยคนั้นออกไป ใครที่คุณว่านี่มันใครกันคะ คำถามนั้นของหญิงสาวและแววตาเจิดจ้านั้นยอกย้อนเหลือเกิน
ก็
ชายหนุ่มอึกอัก ทั้งที่เสียงหนึ่งในหัวใจตอบเธอออกไปว่า
ก็ผู้กำกับก้องภพไงล่ะ คุณรักกันไม่ใช่เหรอ
ก็อะไรคะ พูดมาให้จบสิคะ ฉันจะได้รู้ว่าใคร หญิงสาวเอ่ยพลาง เดินมาหยุดยืนอยู่ริมหน้าต่าง ดวงตาคมคู่สวยเหม่อมองออกไปเบื้องนอกอย่างไร้จุดหมาย ถ้าคุณหมายถึงผู้กำกับก้องภพแล้วก็ ฉันบอกได้คำเดียวเลยว่าเป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉันกับผู้กำกับ เราเป็นได้แค่เพื่อนกัน รู้สึกว่าฉันจะเคยบอกคุณไปแล้วไม่ใช่หรอคะ คุณเสือ ไม่รู้ว่าอะไรที่ดลใจให้หญิงสาวย้ำเรื่องนี้กับชายหนุ่มไปอีกครั้ง ชายหนุ่มถึงกับชะงัก มองร่างบางด้วยความรู้สึกดีใจจนบอกไม่ถูก นี่เขาดีใจที่หญิงสาวไม่มีใครหรือไร ชายหนุ่มถามตนเอง ก่อนจะพาตนเองจมลงกับความเงียบงัน เช่นเดียวกับหญิงสาวที่ยังคงไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาจากปากของเธอ จากวินาทีเป็นนาที จากนาทีเป็นหลายนาที มีเพียงเสียงลมหายใจของกันและกันให้ได้ยิน เมื่อได้ยิน ต่างฝ่ายต่างได้คิดถึงความต้องการที่แท้จริงของหัวใจว่าที่ผ่านมาอะไรได้เกิดขึ้นกับหัวใจของเขาและเธอบ้าง ตลอดระยะเวลา2 เดือน นับจากวันแรกที่ชายหนุ่มและหญิงสาวได้พบกันที่นี่ ได้พูดจากัน ได้ผ่านปัญหาและอุปสรรคมาด้วยกัน กระทั่งการได้ใกล้ชิดกันแนบแน่น ลึกซึ้ง บนรถในคืนที่ฟ้าฝนช่างเป็นใจคืนนั้น ที่ผ่านมา ชายหนุ่มทำงานจัดหารักให้ใครมาก็ตั้งมากมาย แต่กระนั้นก็ยังไม่เคยได้รู้จักกับความหมายของคำว่าความรักได้จริงเสียที ชีวิตของเขามีเพียงแค่เรื่องงาน งานกับเรื่องของพรันทำให้ต้องรับผิดชอบ ก่อนหน้านี้ชายหนุ่มเคยคิดว่า เท่านี้ก็คงเพียงพอแล้วสำหรับชีวิตของเขา เขาไม่เคยรู้สึกว่าชีวิตของตนเองขาดอะไรเลย กระทั่งหญิงสาวผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วนั่นล่ะ ชายหนุ่มจึงได้ประจักษ์แก่หัวใจของตัวเองว่า ชีวิตเขายังขาดอะไรอีกมากมายนัก และเขาสามารถบอกกับหัวใจของตนเองได้อย่างเต็มปากว่า เขาต้องการเธอมาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายนั้น
คุณนัท ถ้าคุณยังไม่มีใคร ผมขอคบหาคุณเป็นแฟนได้ไหม
คำพูดตรงไปตรงมานั้นของชายหนุ่มทำเอาหญิงสาวถึงกับชะงักงันไป ชาว่าไปทั้งตัวปานว่าร่างกายถูกรัดรึงอยู่กับที่จนขยับเขยื้อนไปที่ใดไม่ได้ กระทั่งชายหนุ่มเดินเข้ามาชิดใกล้ ก่อนยกมือบางทั้งสองข้างของเธอขึ้นมากุมไว้ ล้อเล่นนะคุณ หญิงสาวได้ยินเสียงของตนเองเอ่ยบอกไปเช่นนั้น ชนมนัสไม่อยากจะเชื่อเลยว่าชั่วชีวิตของเธอจะมีใครคนใดเข้ามารักเข้ามาชอบ จริงอยู่ ชนมนัสไม่ใช่คนขี้ริ้วขี้เหร่อะไร แต่ก็ไม่ได้สวยหยาดเยิ้มเหมือนนางในวรรณคดีที่ผ่านมาหญิงสาวใช้ชีวิต ซึ่งจำเป็นจะต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาตลอด และนั่นทำให้เธอไม่คิดจะมีใคร โดยไม่ต้องการให้ใครคนนั้นต้องเสียใจ เมื่อคูณเข้ากับความรู้สึกผิดที่เธอเป็นต้นเหตุทำให้ครอบครัวของพยัคฆ์และพรันต้องพังพินาศลงไปนั่นแล้ว หญิงสาวจึงสำเนียกได้ว่า เธอเองไม่สมควรได้รับความรัก หรือแม้แต่ความรู้สึกดีๆใดตอบแทนกลับมาด้วยซ้ำ แม้ว่าเธอจะมีเขาอยู่ในหัวใจเช่นกันก็ตาม
ในวันนั้นฉันทำให้เธอเจ็บปวด ฝากรอยลึก เกินใจจะลบเลือน ใจเธอแหลกสลายลงไปต้นเหตุก็คือฉัน เธอคงอยากถามกันทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้ ในวันที่ฉันกล้าพอ ต่อให้ต้องสูญเสียอะไร ขอแลกด้วยลมหายใจ และชีวิตที่ฉันมี จะขอชดใช้ทุกหยดน้ำตาของเธอ ด้วยหัวใจดวงนี้ ขอให้ฉันเป็นคนสุดท้ายในใจเธอได้ไหม ต่อให้เส้นทางยาวไกล แค่ไหนฉันพร้อมจะเสี่ยง จะกอดความผิดนี้ไว้แม้ไม่มีคำว่าอภัย เพียงเพื่อหัวใจดวงนั้น ของเธอได้เจอรอยยิ้มอีกครั้ง ไม่หวังว่าเธอจะให้อภัยแค่ขอได้ยืนเคียงใกล้ แม้โลกนี้ต้องพังลงไป ฉันก็ยอมเพื่อเธอเพียงคนเดียว